ก็สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูมวยวันลุมพินีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ก็มาที่คู่ไฮไลท์ของรายการของวันนี้เลยนะครับ เดือดทะลุจอครับนักมวยฝ่ายแดงก็คือทางด้านทองลำพูน เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับ เด็กหนุ่มจากจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ เด็กหนุ่มจากเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับโอ้โห คู่นี้นี่ก็หัวกะทิของช่องเจ็ดเลยครับวันนี้ก็มาออกตู้โชว์ทางวันลุมพินีครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตอนนี้ก็ไปกันเลยครับใส่กันเลยครับมาถึงที่ยกที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงทองลำพูนฝ่ายน้ำเงินเกาะเต่านะครับโอ้โหคู่นี้วันนี้ไม่รู้โกรธกันมาจากชาติปางไหนครับโอ้โหฟันศอกขวาเข้าไปฟันศอกขวาเข้าไปเกาะเต่ายังไงครับเกาะเต่าจ้องเข้าไปบี้เข้าไปต่อยฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตทองลำพูนบวกคืนมาเกาะเต่าฮุกซ้ายทองลำพูนบวกซ้ายเกาะเต่าอัปเปอร์คัตทองลำพูนต่อยขวาเอาโอ้โหดวลหมัดกันนี่ก่อนมวยสากลเลยครับคู่นี้ ไม่มีใครยอมไม่มีใครถอยครับทองลำพูนก็ไม่ยอมถอยก็บยันเอาลำเกาะเต่าบวกไปเกาะเต่าอัปเปอร์คัตไปทองลำพูนยังไงเกาะเต่าอัปเปอร์คัตไปเอาละครับโอ้โหเกาะเต่าบวกซ้ายต่อยขวาอัปเปอร์คัตฮุกโอ้โห ใส่นับไม่ถ้วนแล้วครับตอนนี้เกาะเต่าฮุกซ้ายฮุกขวาต่อยต่อยโอ้โหยังไงทองลำพูนยืนตัวแข็งยืนตัวแข็งตอบโต้ไหมทองลำพูนบวกคืนทองลำพูนบวกศอกคืนโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับท่านผู้ชมคุณลุนช่องครับ ตอนนี้ยังไงเกาะเต่าตัดลำตัวเกาะเต่าตัดลำตัวไปฮุกไปอัดไปตัดไปฮุกซ้ายฮุกขวาตัดลำตัวทองลำพูนตอนนี้โอ้โหเป็นพ่อบุญรับแล้วครับตอนนี้ทองลำพูนยังมีบวกสู้ครับทองลำพูนยังมีบวกสู้เกาะเต่าบวกไปโอ้โห บอชาตรีน่าจะทนไม่ไหวครับคู่นี้เอาทองลำพูนบวกซ้ายเริ่มฟื้นขึ้นมาเอายังไงเกาะเต่ายังลดมาละคมยำเกาะเต่าบวกไปอัมปะคัดซ้ายทองลำพูนยังโยกโยกโอ้โห ไม่มีแข้งไม่มีตีนเลยครับคู่นี้โอ้โหต้นลำพูนบวกเขาเกาะเต่าต่อย ต่อยซ้ายต่อยขวายังไงครับโอ้โหทองลำพูนมีศอกบวกเรื่อยๆโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวยังไงต่อครับต่อไปก็ต่ออย่าหยุดอย่าหยุดครับอย่าหยุดน้องๆอย่าหยุดตอนนี้เกาะเต่าฟันเกาะเต่าบวกแทงเข่าติดเชือกไปทองลำพูนโอ้โห ตอนนี้กำลังเป็นพ่อบุญรับยังมีศอกบวกมาเกาะเต่าเกาะเต่าฟันเกาะเต่าซ้ายขวาโอ้อัมปะคัดใส่สุดโอ้เหยียบให้สุดน้องๆเหยียบให้สุดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดต่อยเข้าไปเอาแทงเข้าไปตอนนี้ ทองลำพูนเป็นพ่อบุญรับแล้วก็บวกศอกไปเรื่อยๆเอาบวกศอกเข้ามาโอ้โหโอ้โหแทงยัดเข้าไปเตะซ้ายบวกไปก้านคอเอาเริ่มฟื้นขึ้นมาก็เอาทองลำพูนบวกศอกเข้าไปอีกก็เต่าอัมปะคัดต่อยต่อยโอ้ ยหมดยกที่สองครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยครับ ไปกันต่อที่ยกที่สามครับ แดงทองลำพูน เอฟ เอ กรุ๊ปน้ำเงินเกาะเต่าเพชรสมนึกครับไปกันต่อยกที่สามยังเดินหน้าเข้าหาครับเกาะเต่าแทงเข้าซ้ายโอ้โห อัดฉีดหนึ่งล้านได้มาสุดจากช่องเจ็ดในไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ ได้มาเพราะความพยายามล้วนๆครับสำหรับเกาะเต่าเพชรสมนึกวันนี้ยังเดินหน้าต่อไปทองลำพูนพยายามเตะโต้ครับดักต่อยหมัดดึงเข้าไปตอนนี้เริ่มตั้งได้ครับเริ่มตั้งต่อต่อเตะวืดไปทองลำพูนโต้ที่แข้งขวามาถีบออกไปอีก เกาะเต่าเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเอาเดินเข้าหาอัปคัตอัปคัตยังไงโอ้โหซ้ายกับขวาครับยืนซดเกาะเต่ายังเดินเข้าไปอีกทองลำพูนหวดขวามาเกาะเต่าคืนด้วยซ้าย ยังเดินเข้าหาครับเกาะเต่าต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาทองลำพูนก็พยายามไม่โต้ครับพยายามฉาบฉวยดักครับดักตอนนี้ดอกดักฮุกอ่าเกาะเต่าก็เริ่ม กลับมาคุมสถานการณ์ครับจิ้มขวาเข้าไปทองลำพูนอัดแข้งขวาเข้ามาเต่าประคัดเข้าไปทองลำพูนอัดตีนขวาเข้าไปอีกโอ้บวกศอกเข้าไปอีกเอายังไงเกาะเต่าโอ้โห ถีบหน้าไปอีกหนึ่งดอกถีบนะครับตอนนี้ทองลำพูนเริ่มออกมาคุมครับออกมาคุมสถานการณ์เกาะเต่ายังไม่สนยันอย่างเดียวครับตัวนี้ไม่มีถอยเอาโดนหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาต่อยขวาอีก อ่าเกาะเต่าเตะอัดซ้ายเข้าไป ทองลำพูนเริ่มคุมจังหวะครับดักถีบดักไอ้หมุนไม่ปะทะครับดักเขาแทงเข้าไปเกาะเต่าทองลำพูนแทงโต้เข้ามาโอ้โห ไม่มีหยุดใส่สุดเลยครับคู่นี้ ทองลำพูนออกตีนซ้ายเกาะเต่าฮุกขวาเข้าไปเดินเข้าไปแทงเข่าซ้ายทองลำพูนดักต่อยตักโต้ออกมาโอ้โหตอนนี้พยายามฉาบฉวยครับถีบดักเข้าไปตั้งศอกหน้าเข้าไปโอ้ยเอาโดนหมัดซ้ายของเกาะเต่าเกาะเต่าตามเข้าไปอีกกัดทุ้งเข้ามาไต่เข้าไปอย่าหยุดครับน้องๆอย่าหยุดอย่าหยุดเดินเข้าไปฟันศอกต่อยโอ้ยพยายามความพยายามสุดยอดมากๆครับคู่นี้ยังไงเกาะเต่ามาขัดฮุก ตัดลำตัวโอ้โดนเขี่ยขาหน้าล้มลงไปลูกนี้ไม่เป็นไรครับเอาไหมเอาไหมเดินเข้าไปครับเกาะเต่าพยายามคีบฟันศอกซ้ายทองลำพูนโต้ด้วยศอกขวาโต้ด้วยศอกขวาเข้าไปอีก โอ้โหโดนบวกเข้าไปอีกเดินเข้าไปคีบเข้าไปไม่มีหมดเลยครับคู่นี้ครับซ้อมมานี่น่าจะเกินร้อยทั้งคู่ครับโอ้โห สุดๆกินแมวเลยเดินเข้าไปเกาะเต่าไม่หยุดครับทองลำพูนก็อย่าหยุดไม่หยุดเอาไม่มีใครหยุดเดินบวกมาทองลำพูนหนึ่งสองเข้าไปเกาะเต่าบวกเข้าไปแทงเข่าขวายัดเข้าไปอีกเอายังไงงอโดนหมัดเข้าไปทองลำพูนก็บวกสู้เข้าไปหุกตัดลำตัวตัดลำตัวยังไงโอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับมึงทีกูทีเลยครับคู่นี้เอาเกาะเต่าฟันฟันฟันศอกเข้าไปอีกฟันศอกเข้าไปอีกเกาะเต่ายังไงเมาเมายังไงทองลำพูนยังยืนอยู่ได้เกาะเต่าโบกซ้ายทองลำพูนฟันซ้ายฟันขวา โอ้โห ผมก็ไม่มีเสียงแล้วครับตอนนี้มันสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยเอาเกาะเต่าต่อยต่อยทองลำพูนต่อยเกาะเต่าแทงต่อยโอ้โห ตบมือสิครับ สุดๆไปเลยครับคู่นี้ใส่กันเต็มแม็กสามยกเลย มาดูผลการให้คะแนนครับ โอ้โห สุดๆมันจริงๆครับ ผลการชูมือก็เป็นทางด้านทองลำพูน เอฟ เอ Group ครับ เป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนกอเต่ากระเป๋าลิงกี้ไปนะครับ ในไฟต์นี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับลบรับโบนัสเบิ้ลคู่ครับ คนละ สามแสนห้าหมื่น บาทจากบอสชาตรีไป โอ้ย